สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าโลกทุกวันนี้มันหมุนเร็วซะเหลือเกิน แล้วเราจะหาความสุขความสำเร็จที่มันยั่งยืนจริง ๆ ได้จากที่ไหน เชื่อไหมครับว่าคำตอบบางทีอาจจะซ่อนอยู่ในคำสอนที่มีอายุกว่า สองพัน ปี วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นเหมือนแผนที่นำทางให้ชีวิตเราในยุคนี้ได้ยังไง ใช่เลยครับ ท่ามกลางความวุ่นวาย ความไม่แน่นอนที่เข้ามาตลอดเวลาเนี่ย การจะหาหลักให้ชีวิตมันมั่นคงได้จริง ๆ กลายเป็นโจทย์ใหญ่ของพวกเราไปแล้ว แต่ก็น่าทึ่งนะครับที่คำตอบบางส่วนเนี่ยมันอยู่ในภูมิปัญญาเก่าแก่ที่เราอาจจะมองข้ามไป เรามาลองหาคำตอบจากหลักคำสอนที่เป็นอมตะชุดนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ และนี่คือเส้นทางที่เราจะเดินไปพร้อมกันนะครับ เราจะเริ่มจากการค้นหาความสุขในยุคใน และก็ไปเจาะลึกหลักการทั้ง สี่ ข้อทีละ step เลย ตั้งแต่การหาเงิน การรักษาเงิน การเลือกคบคน ไปจนถึงการใช้ชีวิตให้สมดุล สุดท้ายเราจะมาดูกันว่ากุญแจสำคัญมันอยู่ตรงไหน โอเคครับ แนวคิดหลักๆ ที่เราจะคุยกันในวันนี้มาจากหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านให้ไว้นะครับ ซึ่งเป็นหลักการ สี่ ข้อที่จะทำให้เรามีความสุขมีประโยชน์ ไม่ใช่แค่แบบชาติหน้าหรืออนาคตไกลๆนะครับ แต่เป็นความสุขที่เกิดขึ้นได้จริง ณ ปัจจุบันนี้เลยที่เรียกว่าทิฏฐธรรมนั่นเองครับ และนี่แหละครับหลักการทั้ง สี่ ข้อที่เป็นแก่นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คือมันไม่ใช่กฎที่แบบข้อ หนึ่งทำข้อ สองทำแล้วจบกันไปนะครับ แต่มันทำงานเชื่อมกันหมดเลย เป็นเหมือน framework ที่สมบูรณ์มากๆอ่ะเหมือนเป็นแผนที่เลยที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิต เอาละครับ เรามาเริ่มแกะดูกันทีละข้อเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันที่เสาต้นแรกกันเลยครับ ซึ่งผมว่านะ มันคือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย เพราะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการเก็บออม การแบ่งปัน หรือการใช้ชีวิตให้สมดุลเนี่ย ทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากจุดเดียวกันก่อน นั่นก็คือ เราหาเงินหารายได้มาเพื่อเลี้ยงชีวิตเรายังไง สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับหลักการข้อนี้คือคำนิยามของมันครับ อุฏฐานสัมปทาเนี่ยไม่ได้แปลว่าให้ทำงานหนักแบบหามรุ่งหามค่ำไปวันๆนะครับ แต่ท่านเน้นไปที่การเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่ทำคือต้องมีทักษะ ต้องเก่งจริง แล้วก็ต้องมีความขยันเป็นที่ตั้งด้วย อย่างในภาพนี้เลยครับ ชัดเจนมาก ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร เป็นเชฟ เป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือทำอาชีพอะไรก็ตาม หลักการนี้มันปรับใช้ได้หมดเลย หัวใจสำคัญก็คือ การพัฒนาตัวเองให้เก่ง ให้เป็นเลิศในสายงานนั้นๆ แล้วก็ทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยนะครับว่าหลักการโบราณข้อนี้เนี่ยมันเอามาใช้กับชีวิตการทำงานในยุคใหม่ได้แบบตรงๆเลย อย่างเช่น การไปลงเรียนคอร์สออนไลน์เพื่อ upskill หรือการหมั่นหาความรู้ใหม่ๆในสายงานตัวเองตลอดเวลา ทั้งหมดนี้ก็คือการประยุกต์ใช้อุฏฐานสัมปทาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับ เอาล่ะ พอเราหาทรัพย์มาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรแล้ว ภารกิจยังไม่จบนะครับ เพราะว่า step ต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลย และบางทีอาจจะยากกว่าด้วยซ้ำก็คือการรักษาสิ่งที่เราหามาได้นั่นเองครับ ความหมายของมันตรงตัวแต่ว่าลึกซึ้งมากนะครับ หลักการข้อนี้คือการคุ้มครองดูแลทรัพย์สินที่เราอุตส่าห์ทุ่มเทแรงกายแรงใจหามา ไม่ให้มันหายไปไหน หรือว่าเสื่อมค่าไปแบบเปล่าๆ ปี้ๆ คำถามนี้ทรงพลังมากเลยนะครับ คือถึงแม้ว่าจะมาจากสมัยพุทธกาลแต่กลับสะท้อนความกังวลที่มันเป็นสากลมากๆ และไม่เคยเก่าเลย ภัยคุกคามต่อทรัพย์สินของเราเนี่ย มันมีอยู่เสมอครับ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม ถ้าเราลองมาตีความภัยจากพระราชาโจรไฟและน้ำในยุคปัจจุบัน มันก็อาจจะหมายถึงความผันผวนของตลาดหุ้น แก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ออนไลน์ หรืออุบัติเหตุเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันป้องกันได้ด้วยเครื่องมือทางการเงินสมัยใหม่นี่แหละครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ตัวเงินอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันยังมีทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งที่ประเมินค่าเป็นเงินไม่ได้เลย นั่นก็คือมิตรภาพครับ ซึ่งเป็นเสาหลักที่สำคัญมากๆ ต่อชีวิตที่มีความสุขและเจริญก้าวหน้า คำว่ากัลยาณมิตรตา หรือการมีเพื่อนดีเนี่ยไม่ใช่แค่การมีเพื่อนเยอะๆนะครับ แต่หมายถึงการเลือกคบคนที่จะพาเราไปในทางที่ดีขึ้น เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปอีก เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ที่เขาบอกว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด หลักการข้อนี้มันตอกย้ำเรื่องนี้เป๊ะๆเลยครับ ว่าสังคมและเพื่อนฝูงที่เราเลือกเนี่ยคือปัจจัยสำคัญเลยนะ ที่จะหล่อหลอมตัวตนและความสำเร็จของเราในอนาคต และและเพื่อนที่ดีเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ตามหลักพุทธศาสนาแล้ว ท่านจะเน้นไปที่คุณสมบัติข้างในครับ อย่างเช่นเป็นคนที่มีศรัทธาในความดีงาม มีศีลธรรมประจำใจ รู้จักเสียสละแบ่งปัน และที่สำคัญที่สุดเลยคือมีปัญญา ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้แหละครับที่จะช่วยชี้แนะและสนับสนุนเราไปในทางที่ถูกที่ควร และแล้วเราก็มาถึงหลักการข้อสุดท้ายครับ ซึ่งเปรียบเสมือนแกนกลางที่คอยเชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันเลย นั่นก็คือการสร้างสมดุลให้กับการเงินและการใช้ชีวิตของเรานั่นเอง หัวใจของสมชีวิตตาก็คือการรู้จักประมาณตนครับ คือการใช้ชีวิตให้มันพอดีพอดีกับฐานะของเรา ไม่ใช้จ่ายเกินตัว แต่ก็ไม่ใช่ว่าประหยัดจนตัวเองลำบากนะ มันคือการบริหารจัดการการเงินอย่างมีสตินั่นแหละครับ หลักการนี้เนี่ยถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ มันง่ายมากๆเลยคือ เราต้องทำให้ฝั่งรายรับของเราเนี่ยมันไหลเข้ามาเติมให้เต็มตลอดเวลา แล้วก็ต้องควบคุมฝั่งรายจ่าย ไม่ให้มันไหลออกจนแห้งขอด พูดง่าย ๆ ก็คือ รายได้ต้องมากกว่ารายจ่าย ชีวิตถึงจะมั่นคง แต่ถ้ากลับกันเมื่อไหร่แล้วก็ชีวิตมันก็จะเริ่มสั่นคลอน หรือแม้แต่หาเงินมาได้เยอะมาก แต่ใช้ชีวิตแบบฝืดเคืองสุดๆ อันนี้ก็เรียกว่าขาดสมดุลเหมือนกันครับ มาถึงตรงนี้เราคงจะเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่า หลักการทั้ง สี่ ข้อเนี้มันไม่ใช่กฎที่แบบอยู่แยกกัน แต่เป็นแนวทางแบบองค์รวมเลย ที่พอเราเอามาปฏิบัติร่วมกันแล้วเนี่ย มันจะสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆ ให้กับชีวิตของเรา นี่คือบทสรุปของทั้งหมดเลยครับ เริ่มจากการหาเงินอย่างถูกวิธี แล้วก็ต้องรู้วิธีรักษาสิ่งที่หามาได้ ควบคู่ไปกับการเลือกสังคม และเพื่อนที่จะส่งเสริมเรา และปิดท้ายด้วยการใช้ชีวิตอย่างสมดุลและพอประมาณ นี่แหละครับ คือสูตรสำเร็จที่อยู่เหนือกาลเวลา เพื่อชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง และมีความสุขอย่างแท้จริง
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะครับว่าใน สี่ ข้อนี้มีข้อไหนที่เรารู้สึกว่า เออ อยากจะเริ่มทำก่อนเลย ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกันนะครับ แค่เริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ที่เราทำได้เพียงข้อเดียว ก็อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืนเลยครับ